Awakyn Podcast.
ชากุหลาบไทยเฮิร์บ สมุนไพร แปด ชนิด เสริมด้วยคอลลาเจน ปรับสมดุลฮอร์โมนผิวใส ดูแลจากภายใน ดื่มง่าย ไม่มีน้ำตาล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Awakyn พื้นที่ที่เราได้กลับมาเชื่อมต่อกับพลังงานภายใน และพลังจักรวาลอีกครั้ง สำหรับวันนี้เรากำลังจะไปสำรวจคำถามที่หลายคนน่าจะเคยถามตัวเองอยู่ลึกๆว่า ทั้งที่เราก็พยายามใช้กฎแรงดึงดูดแล้ว ทำตามคำแนะนำต่างๆ ทั้งการจินตนาการ การตั้งเป้าหมาย การพูดคำยืนยัน แล้วทำไมความจริงที่เราเผชิญอยู่ทุกวันมันยังเหมือนเดิม ทำไมสิ่งที่เราอยากดึงดูดถึงยังมาไม่ถึงสักที หรือถ้ามาก็เหมือนจะมาแบบไม่มั่นคง ใน อี พี นี้เราจะไปดูให้ชัดว่า จริงๆ แล้วเรากำลังเข้าใจกฎแรงดึงดูดแค่ผิวเผินหรือเปล่า เพราะหลายคนยังเข้าใจว่าการดึงดูดสิ่งใหม่ คือการพยายามคิดบวกให้มากที่สุด ทั้งที่ในความเป็นจริง จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดหรือความคิด แต่ตอบสนองต่อพลังงานที่เราฉายออกมาจริงๆ ในทุกวัน แล้วพลังงานเหล่านี้ก็มาจากสิ่งที่เรารู้สึก สิ่งที่เราเชื่อ และตัวตนที่เรากำลังเป็นโดยไม่รู้ตัว เราอาจกำลังพูดว่าอยากได้ชีวิตใหม่ แต่ข้างในยังเป็นสนามพลังของความกลัว ความรู้สึกไม่พอ หรือการยึดติดกับตัวตนเดิมที่เคยเจ็บปวดมาก่อน ซึ่งถ้าเราไม่เปลี่ยนพลังงานนั้น ความจริงที่เราพบเจอก็จะยังเหมือนเดิมเสมอ วันนี้เราจะไปดูกันว่า สาม เหตุผลสำคัญที่ทำให้เรายังติดอยู่ในความจริงเดิม มีอะไรบ้าง แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงมันได้อย่างลึกและยั่งยืนอย่างไร บทที่ หนึ่ง ความเข้าใจผิดพื้นฐานเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด เคยไหมที่เรารู้สึกว่าเรากำลังใช้กฎแรงดึงดูดอย่างตั้งใจ เขียนเป้าหมายไว้ในสมุด พูดคำยืนยันทุกเช้า ทำสมาธิวันละสิบนาที แต่สิ่งที่เราต้องการก็ยังไม่มา หรือมาช้ามากจนใจแอบสงสัยว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า จริงๆ แล้วไม่ได้แปลว่ากฎแรงดึงดูดไม่ทำงาน แต่มันอาจจะเป็นเพราะเรายังเข้าใจมันแค่ในระดับผิวเผิน เราอาจยังเข้าใจว่ากฎแรงดึงดูดคือการคิดบวกให้เยอะที่สุด จินตนาการว่าเรามีในสิ่งที่ต้องการให้ละเอียดที่สุด แล้วจักรวาลจะจัดให้ทันทีเหมือนแอปสั่งของ แต่ความเข้าใจแบบนี้มันทำให้หลายคนติดอยู่ในกับดักของการหวัง และพอไม่ได้ผลก็โทษตัวเองว่าเรายังไม่บวกพอ หรือเราคงยังไม่คู่ควร ทั้งที่จริงๆ แล้ว พลังจักรวาลไม่เคยเลือกว่าใครคู่ควรหรือไม่ เพราะมันทำงานตอบสนองต่อ พลังงานที่เราเป็น ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราคิดว่าอยากได้ ลองนึกภาพว่าเรากำลังส่งคลื่นความถี่ออกไปตลอดเวลา เหมือนสถานีวิทยุที่เปิดเพลงแนวเดียวทั้งวัน จักรวาลก็แค่ส่งคลื่นที่ตรงกับความถี่นั้นกลับมาให้เรา ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ดังนั้นสิ่งที่เราได้ไม่ใช่สิ่งที่เราหวังหรือพูดออกมาว่าอยากได้ แต่คือสิ่งที่เรากำลังเป็นในระดับพลังงาน ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะอยากได้ความรักที่ดี แต่ลึกๆในใจเรายังรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ยังกลัวการโดนปฏิเสธ ยังรู้สึกว่าเราต้องพยายามถึงจะมีค่า ความรู้สึกแบบนี้คือพลังงานที่เรากำลังแพร่ออกไป และมันก็เป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดประสบการณ์ที่สะท้อนพลังงานนั้นกลับมา เช่น ดึงดูดคนที่รักเราแบบมีเงื่อนไข หรือคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องพยายามตลอดเวลา การเข้าใจว่ากฎแรงดึงดูดไม่ใช่เรื่องของความคิดบวก แต่เป็นเรื่องของพลังงานที่เราเป็นจริง ๆ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง เพราะมันทำให้เราหยุดถามว่าทำไมฉันยังไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ แล้วเริ่มถามว่า ตอนนี้ฉันกำลังเป็นพลังงานแบบไหนอยู่ เราอาจกำลังพูดว่าสมควรได้รับความสำเร็จ แต่ยังรู้สึกลึกๆ ว่าชีวิตเรามักเจออุปสรรคเสมอ หรือเรากำลังพยายามสร้างความมั่งคั่ง แต่ข้างในยังรู้สึกผิด หรือรู้สึกไม่ปลอดภัยเมื่อมีเงินเยอะๆ ความขัดแย้งแบบนี้ทำให้พลังงานของเรายังไม่อลายกับสิ่งที่ต้องการ หลายครั้งเราตีความการอลายว่าเป็นการทำตัวให้รู้สึกดีตลอดเวลา
ห้ามเศร้า ห้ามกลัว ห้ามสงสัย แต่ในความจริง การ align กับพลังงานจักรวาล ไม่ใช่การหลอกตัวเองว่าทุกอย่างดีเสมอ แต่คือการกล้าดูพลังงานที่แท้จริงในตัวเราอย่างซื่อสัตย์และเลือกเปลี่ยนจากข้างใน ไม่ใช่แค่เปลี่ยนคำพูด หรือเขียนเป้าหมายให้สวยขึ้น เพราะพลังงานที่เราฉายออกมา มันจะซื่อตรงกับสิ่งที่อยู่ลึกที่สุดในใจเราเสมอ มีคนจำนวนไม่น้อยที่ใช้เวลามากในการพยายามบังคับตัวเองให้รู้สึกดี ด้วยการฟัง affirmation หรือเปิดคลิปแรงบันดาลใจ แต่พอจบคลิปก็กลับมาอยู่ในพลังงานเดิม เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนการแปะปลาสเตอร์ลงบนบาดแผลที่ยังไม่ได้รักษา เราอาจไม่รู้ตัวว่าเรายังใช้ความกลัวเป็นแรงผลักดัน เช่น กลัวว่าจะล้มเหลวอีก กลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราไม่มีค่า ความกลัวเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งต้องห้าม แต่ถ้าเราไม่มองมันอย่างเข้าใจ มันก็จะกลายเป็นแรงดึงดูดแบบลับๆ ที่ส่งสัญญาณไปยังจักรวาลว่า ยังไม่พร้อม ทั้งที่เราพูดว่าอยากเปลี่ยน ลองนึกถึงการปลูกต้นไม้ เราอาจใส่ปุ๋ยดี รดน้ำทุกวัน แต่ถ้าดินยังมีสารพิษอยู่ในระดับลึก รากของต้นไม้ก็ไม่สามารถเติบโตได้เต็มที่ พลังงานของเราก็เช่นกัน เราอาจทำทุกขั้นตอนที่ถูกบอกว่าเป็นวิธีใช้กฎแรงดึงดูด แต่ถ้า inner energy ยังมีร่องรอยของ self doubt เด้าหรือความเชื่อเดิมๆที่ไม่ได้ถูกเปลี่ยน มันก็ยากที่ความจริงใหม่จะเกิดขึ้นได้แบบมั่นคง อีกหนึ่งความเข้าใจผิดที่พบบ่อย คือการใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อหลบหนีจากความเป็นจริง แทนที่จะเปลี่ยนพลังงานของมัน เช่น พูดว่าเงินกำลังมา ทั้งที่ลึกๆ กลัวว่าจะไม่พอจ่ายค่าห้อง พอพูดแบบนี้บ่อยๆ เราอาจจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังหลอกตัวเอง ซึ่งยิ่งทำให้ไม่เชื่อในพลังจักรวาลมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่จริงๆ แล้ว สิ่งที่ควรทำคือการกล้ายอมรับว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไง แล้วค่อยๆ เปลี่ยนพลังงานจากการรู้ตัว ไม่ใช่จากการปฏิเสธความรู้สึกเดิม เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดที่เราพูดออกมา เท่ากับพลังงานที่เรารู้สึกจริง ๆ ทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าเทคนิคต่างๆ อย่างการจินตนาการ หรือการเขียนเป้าหมายจะไม่มีค่า แต่มันจะทำงานได้จริง ก็ต่อเมื่อพลังงานภายในเราสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการจะสร้าง ซึ่งการจะไปถึงจุดนั้นได้ เราต้องเริ่มจากการเข้าใจว่าเรากำลังฉายพลังงานแบบไหนออกไป และกล้าดูว่าความจริงที่เรากำลังอยู่ทุกวันนี้ สะท้อนอะไรจากพลังงานภายในของเรา บทที่ สอง ความจริงเดิมไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่อยู่ในสนามพลังภายในตัวเรา เวลาที่เรารู้สึกว่าเราอยู่กับความจริงเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา เช่น ความสัมพันธ์ที่เหมือนเดิม ความเครียดเรื่องเงิน หรือความรู้สึกว่าชีวิตยังไปไม่ถึงไหน หลายคนมักจะมองออกไปที่สิ่งรอบข้างว่าเป็นต้นเหตุ เราอาจบอกตัวเองว่า ถ้าหัวหน้าเปลี่ยน ถ้าแฟนเข้าใจเรา ถ้าเศรษฐกิจดีขึ้น ทุกอย่างคงจะดีตาม แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่เราเห็นภายนอก มันเป็นเพียงภาพสะท้อนของพลังงานที่อยู่ข้างในเรา เหมือนกับกระจกที่ไม่เคยโกหก ถ้าเรายังรู้สึกเหมือนเดิม ยังคิดซ้ำแบบเดิมๆ ยังตอบสนองต่อโลกด้วยความรู้สึกแบบเดิม ความจริงที่เราเจอในแต่ละวัน มันก็จะยังคงเป็น pattern เดิมๆ เช่นกัน พลังงานของเราแต่ละคนคือสนามแม่เหล็กขนาดย่อมที่มีคลื่นความถี่เฉพาะตัว มันคือพลังงานที่เกิดจากความคิด ความรู้สึก และความเชื่อที่ฝังลึกอยู่ในระดับจิตใต้สำนึก แล้วทั้งหมดนี้ก็กลายเป็นสิ่งที่ส่งคลื่นออกไปในโลกแบบอัตโนมัติ โดยที่เราอาจไม่รู้ตัวเลยว่าเรากำลังเป็นใครในสนามพลังของตัวเอง เราอาจคิดว่าเรากำลังเริ่มใหม่ แต่จริงๆ พลังงานภายในเรายังอยู่ในโหมดปกป้อง ยังระแวง ยังไม่เชื่อว่าเราสมควรได้รับสิ่งดีๆ คลื่นที่ส่งออกไปจึงยังเป็นคลื่นแบบเดิม ถ้าเปรียบสนามพลังของเราเป็นเพลง เพลงนั้นอาจมีจังหวะเศร้า ลังเล หรือปิดตัวอยู่ข้างใน แล้วจักรวาลก็ตอบกลับด้วยคน สถานการณ์ หรือเหตุการณ์ที่เต้นตามจังหวะเดียวกันนั้นเสมอ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงยังเจอเรื่องเดิมๆ แม้เราจะพยายามเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน เพราะคลื่นพลังงานของเรายังสั่นสะเทือนในระดับความถี่เดิม สิ่งที่เราต้องทำจึงไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนโลกภายนอกก่อน แต่คือการกลับมาดูว่าข้างในของเรากำลังส่งพลังงานแบบไหนออกไปอยู่ทุกวัน เรากำลังมองตัวเองแบบไหน กำลังใช้ความเชื่ออะไรในการตีความสิ่งรอบตัว แล้วเรากำลังตอบสนองต่อชีวิตด้วยพลังงานแบบไหน เช่น เราอาจกำลังใช้ความกลัวเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจ ใช้ความรู้สึกไม่พอเป็นแรงผลักดันในแต่ละวัน หรือใช้ความรู้สึกผิดเป็นเงาที่แอบมากับความหวัง สิ่งเหล่านี้อาจไม่ได้แสดงออกมาชัดเจน แต่พลังงานของมันส่งลึกมากกว่าที่เราคิด ลองนึกภาพว่ามีคนสองคนที่พูดคำว่า ฉันอยากมีชีวิตที่มั่นคง คนแรกพูดจากที่ที่เต็มไปด้วยความกลัว กลัวความไม่แน่นอน กลัวอด กลัวไม่มีใครอยู่ข้างๆ ส่วนอีกคนพูดจากพื้นที่ของความสงบและเปิดรับ เชื่อว่าความมั่นคงเป็นพลังงานที่สามารถสร้างได้ในตัวเอง คำพูดเหมือนกัน แต่พลังงานต่างกัน และจักรวาลตอบสนองต่อพลังงาน ไม่ใช่แค่คำพูด ดังนั้นสิ่งสำคัญไม่ใช่แค่สิ่งที่เราต้องการ แต่คือเรากำลังเป็นใครในขณะที่ต้องการสิ่งนั้น มีคนจำนวนมากที่บอกว่าอยากเปลี่ยนชีวิต แต่ลึกๆ ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับชีวิตใหม่ที่อยากได้ เช่น อยากมีอิสระทางการเงิน แต่รู้สึกว่าเงินคือเรื่องยาก อยากมีคนรักดีๆ แต่รู้สึกว่าเรายังไม่ดีพอ อยากมีชีวิตที่เบาสบาย แต่ยังยึดติดกับความเครียดเพราะมันคุ้นเคย ความเชื่อแบบนี้ฝังอยู่ในพลังงานของเราอย่างแนบเนียน และถ้าเราไม่รู้ตัว เราก็จะใช้ชีวิตอยู่ในกรอบพลังงานนั้น โดยไม่รู้ว่าเรากำลังเลือกความจริงเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก พลังงานที่เราฉายออกมาทุกวัน จึงเป็นตัวกำหนดว่าความจริงที่เราจะได้เจอคืออะไร ไม่ใช่แค่เป้าหมายที่เราเขียนไว้ แต่คือพลังงานพื้นฐานที่เราดำเนินชีวิตอยู่ด้วยทุกเช้า ทุกการตัดสินใจ ทุกความคิดที่เรายอมให้วนซ้ำในหัว ทุกความรู้สึกที่เรายอมให้กลายเป็นบรรยากาศของวันนั้นๆ ลองสังเกตดูว่าในหนึ่งวันเราใช้พลังงานแบบไหนเป็นพื้นฐานของการดำรงอยู่ เช่น ตื่นมาด้วยความรีบร้อน กังวลเรื่องที่ยังไม่เกิด คิดวนกับเรื่องผิดพลาดเมื่อวาน
พลังงานเหล่านี้เหมือนกับการตั้งคลื่นความถี่สำหรับทั้งวัน และคลื่นนั้นก็คือสิ่งที่ดึงดูด reality ของวันนั้นให้เข้ามา
สิ่งที่น่าสนใจคือ เราเปลี่ยนพลังงานได้ทุกเมื่อที่เรากลับมาอยู่กับตัวเองอย่างรู้ตัว ทุกครั้งที่เรารู้สึกถึงความรู้สึกจริง ๆ โดยไม่ตัดสิน มันคือการเปลี่ยนพลังงานระดับลึกโดยอัตโนมัติ เพราะเมื่อเรายอมให้ตัวเองรู้สึกจริง ๆ คลื่นพลังงานจะค่อยๆ เปลี่ยนไปอยู่ในระดับที่เป็นกลางมากขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความจริงใหม่ที่เราสามารถสร้างขึ้นได้โดยไม่ต้องฝืน การเปลี่ยนสนามพลังของเราไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเสมอไป มันเริ่มได้จากการสังเกตว่าอะไรที่ยังทำให้เรายึดติดกับพลังงานเดิมๆ เราอาจแค่ต้องเปลี่ยนวิธีเริ่มวัน เปลี่ยนวิธีพูดกับตัวเอง หรือหยุดบอกตัวเองว่าเรายังไม่พอ เปลี่ยนเล็กๆ แบบนี้แต่ทำด้วยความตั้งใจ พลังงานของเราจะเริ่มขยับ และเมื่อนั้น Reality ใหม่ก็จะเริ่มปรากฏขึ้นทีละน้อยอย่างเป็นธรรมชาติ บทที่ สาม สาม เหตุผลหลักที่ทำให้เราติดอยู่ในความจริงเดิม ถ้าเรากำลังรู้สึกว่าชีวิตยังติดอยู่ในความจริงเดิม ทั้งที่เราตั้งใจจะเปลี่ยน ตั้งเจตนาแล้ว ใช้เทคนิคต่างๆ แล้ว แสดงว่ามีบางอย่างในพลังงานของเราที่ยังไม่ขยับจริง ๆ และส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่ทำให้พลังงานเรายังวนอยู่ที่เดิม ก็มักจะเกี่ยวข้องกับ สาม สิ่งนี้ หนึ่ง คือ เรายังยึดติดกับตัวตนเดิม สอง คือ เรายังมี belief system เดิมที่ไม่ได้รับการทบทวน และ สาม คือ เรายังดำเนินชีวิตด้วยพลังงานพื้นฐานแบบเดิมในแต่ละวันโดยไม่รู้ตัว เริ่มจากเหตุผลแรก การยึดติดกับตัวตนเดิม แม้เราจะอยากเปลี่ยนชีวิตไปสู่สิ่งใหม่ แต่ลึกๆแล้ว ถ้าเรายังนิยามตัวเองด้วยเรื่องราวเดิมๆ เช่น ฉันเป็นคนไม่กล้าเสี่ยง ฉันเป็นคนมีปมเรื่องครอบครัว ฉันมักจะพลาดเวลาสำคัญ หรือฉันต้องพยายามหนักเสมอถึงจะได้สิ่งที่ต้องการ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นพลังงานหลักที่เราส่งออกไป โดยที่เราคิดว่าเป็นแค่ความจริงในอดีต แต่พอเรายึดติดกับมัน มันกลายเป็นพลังงานปัจจุบันที่ยังควบคุมการสร้างความจริงของเราอย่างต่อเนื่อง เช่นบางคนอยากเปลี่ยนมาทำงานที่ตัวเองรัก แต่ลึกๆยังเชื่อว่าเราต้องอดทนกับงานที่มั่นคง เพราะความกลัวเรื่องความไม่แน่นอนอยู่ ยังนิยามตัวเองว่าเป็นคนไม่มีทุน ไม่มี connection ไม่มีดวง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นข้อเท็จจริง แต่มันคือพลังงานของตัวตนเดิมที่เรายังยึดไว้โดยไม่รู้ตัว
และถ้าเรายังไม่ได้เลือกจะเป็นตัวตนใหม่ในระดับพลังงาน ความจริงใหม่ก็ไม่มีพื้นที่จะเข้ามาได้จริง เหตุผลที่ สอง คือ belief system หรือชุดความเชื่อที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา บางความเชื่อเราได้รับมาตั้งแต่ยังเล็กจากครอบครัว สังคม หรือประสบการณ์เดิมๆ เช่น ความเชื่อว่าเงินหายาก ความรักต้องแลกมาด้วยการเสียสละ ชีวิตคนดีต้องลำบากก่อน หรือความเชื่อว่าตัวเรายังไม่พอในรูปแบบที่เราเป็นอยู่ ความเชื่อเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่เราคิดได้ในทันที แต่มันแฝงอยู่ในพลังงานที่เราตอบสนองต่อชีวิต เช่น เมื่อมีโอกาสดีเข้ามา เรากลับรู้สึกว่ามันดีเกินไป
หรือเมื่อมีคนรักดีเข้ามา เรากลัวว่าเขาจะไปในที่สุด เพราะลึกๆ เราเชื่อว่าไม่มีใครอยู่กับเรานาน ความเชื่อเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่ถ้าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ มันก็จะกลายเป็นพลังงานที่เราส่งออกไปทุกวัน โดยไม่รู้ตัว แล้วเราก็จะได้ประสบการณ์ที่ยืนยันความเชื่อนั้นกลับมาเรื่อยๆ หลายคนอาจบอกว่า ฉันรู้แล้วว่าฉันมีความเชื่อจำกัด ฉันพยายามเปลี่ยนความคิดแล้ว ฉันอ่านหนังสือแล้ว พูดคำยืนยันแล้ว แต่ทำไมมันยังไม่เปลี่ยน คำตอบคือ บางครั้งความเชื่อไม่ได้เปลี่ยนแค่จากการคิดหรือพูด แต่ต้องเปลี่ยนจากการอยู่กับมันอย่างเข้าใจจริง ๆ เช่น การยอมรับว่า ครั้งหนึ่งเราถูกสอนว่าเราไม่คู่ควร แล้วกล้าเลือกที่จะไม่เชื่อมันอีก โดยไม่ต้องโทษใคร หรือกดทับอารมณ์นั้นไว้ การเปลี่ยน belief system ที่ลึกจริง ๆ มาจากการรู้ตัวและการอยู่กับพลังงานของมันอย่างซื่อสัตย์ ไม่ใช่การพยายามลบหรือเปลี่ยนแค่จากภายนอก เหตุผลสุดท้ายที่มักจะทำให้เรายังติดอยู่กับความจริงเดิมคือ การที่เราใช้พลังงานพื้นฐานแบบเดิมในการดำเนินชีวิตทุกวัน แม้เราจะเปลี่ยนเป้าหมาย เปลี่ยนวิธีคิด แต่ถ้าพฤติกรรมในชีวิตประจำวันยังส่งคลื่นความถี่แบบเดิม พลังงานของเราก็จะยังวนอยู่ในความจริงแบบเดิม เช่น ตื่นมาด้วยความเร่งรีบ โต้ตอบกับโลกจากความกลัว ใช้คำพูดกับตัวเองที่ตัดคุณค่า เช่น ฉันทำไมยังไม่ได้เรื่องเลย ฉันไม่มีวินัยเลย การพูดกับตัวเองแบบนี้บ่อยๆ คือการฉายพลังงานที่บอกกับจักรวาลว่า เรายังเป็นตัวตนเดิม และแม้จะพยายามใช้เทคนิคอื่นมาประกอบ แต่ถ้าพลังงานหลักในชีวิตประจำวันยังอยู่ในคลื่นเดิม มันก็ยากที่ความจริงใหม่จะเกิดขึ้นได้ เราสามารถสังเกตพฤติกรรมเล็กๆ เหล่านี้ได้ เช่น วิธีที่เรามองตัวเองในกระจกตอนเช้า วิธีที่เราตอบสนองต่อความผิดพลาด
วิธีที่เรานั่งกินข้าวหรือเดินไปทำงาน ถ้าพฤติกรรมเหล่านี้แสดงถึงพลังงานของความเร่ง ความรู้สึกไม่พอ หรือการแบกรับมากเกินไป ก็แปลว่าเรากำลังสร้างความจริงเดิมต่อไปโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น การเปลี่ยนแปลงจริง ๆ เริ่มจากการเปลี่ยน micro behavior ที่สะท้อนพลังงานข้างใน เช่น เริ่มต้นวันด้วยการตั้งเจตนาอย่างสงบ หยุดพูดกับตัวเองด้วยคำที่ลดคุณค่า หรือแค่เลือกที่จะอยู่กับลมหายใจอย่างรู้ตัวบ่อยขึ้น การเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ ด้วยความตั้งใจแบบนี้ทำให้พลังงานของเราค่อยๆ ขยับ และเมื่อนั้นความจริงใหม่จึงเริ่มก่อตัวขึ้น บทที่ สี่ การปรับจูนพลังงานเพื่อออกจากเรียลิตี้เดิม การเปลี่ยนแปลงความจริงภายนอกที่เรากำลังเผชิญอยู่ ไม่ได้เริ่มจากการวิ่งไปเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม แต่เริ่มจากการเปลี่ยนพลังงานที่เราฉายออกไปในแต่ละวัน ซึ่งการเปลี่ยนพลังงานนั้นไม่ได้หมายถึงการพยายามรู้สึกดีตลอดเวลา หรือพยายามมองโลกในแง่บวกแบบไม่จริงใจ
แต่มันคือการปรับจูนสนามพลังของเราให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการจะเป็นจริง ๆ โดยที่ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแกล้งเชื่อ แต่เป็นการค่อยๆ เคลื่อนจากภายใน ด้วยความรู้ตัวและเจตนาที่ชัดเจน ขั้นตอนแรกในการปรับจูนพลังงาน คือการรู้ตัวว่าเรากำลังอยู่ในพลังงานแบบไหนอยู่ตอนนี้ การกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างตรงไปตรงมานั้นสำคัญมาก เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าเรากำลังแพร่พลังงานแบบไหนออกไป เราก็ไม่มีทางปรับจูนมันได้เลย บางคนอาจรู้สึกว่าไม่มีเวลา ไม่มีพื้นที่ในการรับรู้ตัวเอง เพราะชีวิตเร่งรีบเกินไป แต่ความจริงคือ การรู้ตัวไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน เราสามารถหยุดหายใจลึกๆ แค่ สาม วินาที และถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกยังไง มันกำลังรู้สึกเบา หรือรู้สึกหนัก มันคือความสงบหรือความกลัว แค่การถามแบบไม่ตัดสินนี้ ก็ทำให้พลังงานภายในเริ่มเปลี่ยนได้แล้ว เพราะเมื่อเรายอมรับสิ่งที่เป็น คลื่นพลังงานจะเปลี่ยนจากต้านเป็นการเปิด ต่อจาก awareness คือการเลือก shift พลังงานอย่างมีสติ หนึ่งในวิธีที่ใช้ได้ผลดีมากคือ การเคลื่อนไหวร่างกาย เพราะร่างกายคือประตูที่เชื่อมจิตใจกับสนามพลังจักรวาล บางครั้งเราคิดวนอยู่กับความกลัว ความเศร้า หรือความรู้สึกติดค้าง เพราะพลังงานเหล่านั้นยังติดอยู่ในร่างกาย วิธีง่ายๆที่เราเริ่มได้เลยคือ การขยับร่างกายแบบไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นช้าๆ การเคลื่อนไหวตามจังหวะลมหายใจ หรือการยืดเหยียดขณะที่ฟังเสียงหัวใจตัวเอง การเคลื่อนไหวแบบนี้ไม่ใช่การออกกำลังกายเพื่อเป้าหมายภายนอก แต่เป็น embodiment practice หรือการดึงพลังงานใหม่ให้เข้ามาอยู่ในร่างกายของเราอย่างแท้จริง อีกหนึ่งวิธีที่ทรงพลังคือการใช้ visualization หรือการนึกภาพ แต่วิธีที่เราใช้ visualization ให้ได้ผล ไม่ใช่แค่นึกถึงภาพปลายทางที่เราต้องการแบบโดดเดี่ยว แต่คือการรู้สึกว่าเรากำลังเป็นสิ่งนั้นจริง ๆ ในพลังงานตอนนี้ เช่น แทนที่จะจินตนาการว่าเรามีบ้านในฝัน เราลองจินตนาการว่าเราคือตัวเราที่อยู่ในบ้านนั้นในพลังงาน ของความมั่นคง ความอบอุ่น ความปลอดภัย แล้วถามตัวเองว่า ถ้าฉันเป็นคนคนนั้นจริง ๆ วันนี้ฉันจะตื่นมาด้วยความรู้สึกแบบไหน จะเดินอย่างไร จะพูดกับตัวเองยังไง แล้วค่อยๆ ซึมซับพลังงานนั้นให้มาอยู่กับเราตั้งแต่วินาทีนี้ ไม่ใช่แค่รอให้มันเกิดขึ้นในอนาคต สิ่งสำคัญอีกอย่างคือการตั้งเจตนาหรือ intention การตั้งเจตนาไม่ใช่การอธิษฐานหรือขอจากจักรวาล แต่มันคือการเลือกพลังงานที่เราจะเป็นในแต่ละวัน เช่น วันนี้เราตั้งเจตนาว่าจะอยู่ในพลังงานของการเปิดรับ หรือวันนี้เราตั้งเจตนาว่าจะเคลื่อนไหวจากความรักไม่ใช่ความกลัว คำว่าเจตนาในที่นี้จึงไม่ใช่แค่เป้าหมาย แต่เป็นพลังงานที่เราต้องการแผ่ออกไป เพราะเมื่อเราตั้งเจตนาอย่างชัดเจน มันจะเป็นเหมือนคลื่นนำทางให้พลังงานในวันนั้นสอดคล้องกันโดยธรรมชาติ เราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน หรือทำให้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ในทันที การเปลี่ยนพลังงานไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบ แต่คือการกลับมาหาตัวเองเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เราหลงทาง ทุกครั้งที่รู้สึกว่าพลังงานตก เราแค่กลับมารู้ตัว แล้วตั้งใจเริ่มใหม่จากพลังงานที่ตรงกับตัวตนที่เราอยากเป็นจริง ๆ การฝึกแบบนี้ยิ่งเราทำบ่อย มันจะกลายเป็นสนามพลังใหม่ที่ค่อยๆ เข้มแข็งขึ้น จนกลายเป็นสนามแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิต แบบที่ไม่ต้องพยายามควบคุมเลย สิ่งที่เราต้องเข้าใจคือ พลังงานได้ไม่เปลี่ยนจากความเร่งรีบหรือความพยายามฝืน แต่เปลี่ยนจากความอ่อนโยนและความตั้งใจจริง เมื่อเรากลับมาอยู่กับตัวเองจากพื้นที่ที่ไม่ตัดสิน ไม่เร่ง ไม่เปรียบเทียบ พลังงานใหม่ก็จะมีพื้นที่ในการเกิดขึ้น และเมื่อพลังงานใหม่เกิด ความจริงใหม่ก็จะตามมาโดยที่เราไม่ต้องบอกให้มันเกิด เพราะจักรวาลตอบสนองต่อพลังงานของเราแบบตรงไปตรงมาเสมอ บทที่ ห้า เส้นทางใหม่ไม่ได้เริ่มที่ภายนอก แต่มาจากพลังงานใหม่ภายใน หลายครั้งที่เราพูดกับตัวเองว่า อยากมีชีวิตใหม่ อยากหลุดพ้นจากความรู้สึกติดขัด อยากก้าวไปสู่เส้นทางที่รู้สึกมีความหมายและมีพลัง แต่ลึกๆแล้ว เรายังไม่แน่ใจว่าเราพร้อมจริงไหม ที่จะปล่อยความจริงเดิมที่เราคุ้นเคยไป หลายคนอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า เรายังคงเลือกวนอยู่กับ pattern เดิม เพียงเพราะมันปลอดภัยและคาดเดาได้ แม้มันจะไม่เติมเต็ม แม้มันจะไม่พาเราไปไหน แต่ความรู้สึกคุ้นชินกับความเจ็บปวดเดิมนั้น บางครั้งก็ดูง่ายกว่าเส้นทางใหม่ที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน สิ่งหนึ่งที่เราอาจต้องกล้ายอมรับคือ เราอาจยังเลือกความจริงเดิมอยู่ เพราะมันสอดคล้องกับตัวตนที่เรารู้จัก ตัวตนที่คุ้นเคยกับการพยายามหนัก ตัวตนที่คุ้นเคยกับการอดทนกับความสัมพันธ์ที่ไม่เติมเต็ม ตัวตนที่รู้จักวิธีอยู่กับความขาดแคลนมากกว่าความมั่งคั่ง แล้วการจะละตัวตนเดิมเหล่านี้ไป แม้จะฟังดูดี แต่ในระดับพลังงานลึกๆ มันก็รู้สึกเหมือนการสูญเสียสิ่งที่เราเคยเป็น เพราะฉะนั้นการก้าวออกจากความจริงเดิมจึงไม่ได้เป็นแค่การเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม หรือพฤติกรรม แต่คือการยอมเปลี่ยนพลังงานของตัวตนที่เราเคยยึดถือไว้ แล้วกล้ารับพลังงานใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคยเข้ามาแทนที่ เส้นทางใหม่นั้นไม่ได้เริ่มจากการไปหาความรู้เพิ่ม หรือเปลี่ยนเป้าหมายใหม่เท่านั้น แต่มันเริ่มจากพลังงานใหม่ที่เรายอมให้เกิดขึ้นภายในตัวเอง พลังงานที่มาจากความไม่ตัดสินตัวเองอีกต่อไป พลังงานที่มาจากความอ่อนโยนกับสิ่งที่เราเคยผ่าน พลังงานที่กล้าบอกตัวเองว่า เราสมควรได้รับความจริงที่ดีขึ้น โดยไม่ต้องรอให้เป็นคนสมบูรณ์ก่อน ความจริงใหม่ที่เราต้องการไม่ใช่สิ่งที่อยู่ข้างนอก แล้วเราต้องวิ่งไปคว้ามา แต่มันคือ reflection ของพลังงานที่เราเลือกจะเป็นในแต่ละขณะ พอเรากลับมาเริ่มจากพลังงานใหม่ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงจริง ๆ คือจังหวะและแรงดึงดูดของชีวิต เราจะเริ่มรู้สึกว่าอะไรบางอย่างขยับแม้ยังมองไม่เห็น เราเริ่มดึงดูดโอกาสหรือผู้คนที่แตกต่างจากเดิม เราเริ่มสังเกตเห็นตัวเองพูดกับตัวเองด้วยความเมตตามากขึ้น เราเริ่มกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่สอดคล้องโดยไม่รู้สึกผิด ทุกอย่างเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากการพยายามควบคุม แต่เกิดจากที่พลังงานใหม่ในตัวเรา กลายเป็นสนามแม่เหล็กใหม่ที่ส่งคลื่นความถี่ใหม่ออกไปอย่างต่อเนื่อง แต่การจะอยู่ในพลังงานใหม่นั้น ไม่ใช่เรื่องของความพีคหรือแรงฮึดชั่วคราว
เพราะถ้าเราไม่ฝึกให้พลังงานใหม่นั้นกลายเป็นฐานของแต่ละวัน มันก็จะค่อยๆจางหายไป เมื่อเราเจอแรงกดดัน หรือเหตุการณ์ที่สะกิดตัวตนเก่ากลับมา วิธีที่เราทำให้พลังงานใหม่นั้นคงอยู่ได้จริง คือการสร้างโมเมนตัมผ่าน micro
shift รายวัน เช่น ตั้งใจเลือกคำพูดใหม่ เวลาคิดกับตัวเอง ตั้งใจอยู่กับลมหายใจให้มากขึ้นในเวลาที่เริ่มตื่นตระหนก ตั้งใจทำกิจวัตรประจำวันด้วยพลังงานของความใส่ใจมากกว่าความเร่งรีบ เหล่านี้คือการเลือกพลังงานใหม่ในแบบที่ลงมือได้จริง ไม่ต้องรอให้เรารู้สึกมั่นใจหรือพร้อมเต็มที่ หลายคนมักเข้าใจผิดว่า การเปลี่ยนพลังงานคือการต้องทำอะไรใหญ่ ๆ เช่น ต้องลาออกจากงาน ต้องไปปฏิบัติธรรม ต้องมีเวลาเงียบเป็นวันๆ จริงๆ แล้ว พลังงานเปลี่ยนได้ทุกครั้งที่เรากลับมาอยู่กับตัวเองอย่างรู้ตัว การเปลี่ยนเล็กๆ ที่ทำซ้ำด้วยพลังงานที่ตั้งใจนั้น ทรงพลังกว่าการเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่มาจากแรงกดดัน เพราะมันค่อยๆ ปรับฐานพลังงานของเราให้เปลี่ยนไปอย่างถาวรโดยไม่ต้องฝืน สุดท้าย เมื่อเราค่อยๆ อยู่ในพลังงานใหม่มากพอ เราจะเริ่มรู้สึกว่า ความจริงใหม่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปหา แต่มันค่อยๆ ก่อตัวขึ้นจากข้างในอย่างอ่อนโยน ความเบาสบายเริ่มกลายเป็นปกติ ความไว้วางใจในชีวิตค่อยๆ กลับมา ความกลัวที่เคยคุมเราหลวมลงเรื่อยๆ แล้วความจริงเดิมที่เคยดูแน่นหนา ก็กลายเป็นเพียงแค่memory หนึ่งในพลังงานที่เราเคยเป็น ไม่ใช่สิ่งที่ต้องแบกไว้ตลอดไป
เราคุยกันมาตลอดทั้งตอน เกี่ยวกับเหตุผลที่ทำให้เรายังติดอยู่ในความจริงเดิม ทั้งที่ตั้งใจจะเปลี่ยนแล้ว ใช้กฎแรงดึงดูดแล้ว ลงมือทำเทคนิคต่างๆแล้ว ซึ่งถ้าเราฟังอย่างเปิดใจ เราจะเริ่มเห็นว่าทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับวิธีการภายนอกเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับพลังงานภายในที่เรากำลังเป็นอยู่จริง ๆ ว่าเรายังเป็นสนามพลังแบบเดิมหรือเปล่า เรายังยึดติดกับตัวตนเดิมไหม เรายังมี belief เดิมที่ไม่ได้ถูกสำรวจไหม หรือว่าเรายังดำเนินชีวิตด้วยพลังงานแบบเดิมในแต่ละวัน โดยไม่รู้ตัวไหม
เพราะทั้งหมดนี้คือปัจจัยที่จักรวาลสะท้อนกลับมาให้เราเสมอ โดยไม่เลือกข้าง สิ่งที่น่าดีใจคือ พลังงานเป็นสิ่งที่เราเปลี่ยนได้ และการเปลี่ยนพลังงานก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่หรือยากเลย มันเริ่มจากความรู้ตัว ความซื่อสัตย์กับสิ่งที่เรารู้สึกจริง ๆ การกล้าปล่อยตัวตนเดิมที่ไม่รับใช้เราอีกต่อไป การตั้งเจตนาใหม่อย่างตั้งใจ และการเลือกพฤติกรรมรายวันที่สะท้อนพลังงานใหม่อย่างสม่ำเสมอ พลังงานใหม่จะค่อยๆ สร้างสนามแม่เหล็กใหม่ให้เรา โดยที่ไม่ต้องพยายามควบคุมอะไรเลย เพียงแค่เรากลับมาอยู่กับตัวเองในแต่ละวัน จากพื้นที่ของความอ่อนโยน และการเปิดรับ ขอบคุณจากใจที่อยู่ฟังกันจนจบ อี พี นี้ หวังว่าเนื้อหาทั้งหมดจะทำให้เราได้กลับมาทบทวนอย่างลึก ว่าเรากำลังเป็นใครในพลังงานที่เราฉายออกไป และจะเลือกเป็นใครจากนี้ไป ทุกครั้งที่เรากล้าตั้งคำถามกับความจริงเดิม เราก็ได้ปลดล็อกพลังงานของความจริงใหม่แล้วเสมอ ขอให้ทุกคนเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความเบาสบาย ความมั่นใจ และการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนจากภายใน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า